สวัสดีครับ ผมติ๊ก และนี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไปนะครับ ก็อยากจะให้เป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ขอให้ฟังแต่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ก็เพื่อหวังว่าจะให้คุณได้พบกับคำตอบที่คุณต้องการนั่นเองครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับจะขอปิดรับดูดวงส่วนตัวนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับ สำหรับคำถามโบนัสที่จะมีให้ในคลิป 12 ราศีประจำเดือนทุกคลิปนะครับท่านละ1คำถามเนี่ยนะฮะ ก็อยากจะให้ทุกท่านลองอ่านกติกาที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้ก่อนนะครับและว่า มีกรอบกติกาอะไรบ้างเพราะว่าถ้าหากมีคำถามที่อยู่นอกเหนือจากกรอบกติกาที่ว่ามานี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยนะครับ การตอบคำถามเนี่ยผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะได้รู้ว่าคุณมาร่วมอนุโมทนา การอนุโมทนาบุญก็คือการร่วมยินดีในบุญผมทำบุญแล้วคุณมาร่วมยินดีในบุญที่ผมทำมันก็เท่ากับคุณได้บุญนั้นไปด้วยเช่นกันครับ ถ้าดูและชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืม กดปุ่มกระดิ่งนะครับ โอเค เรามาดูไพ่เซตแรกกันนะครับอันนี้จะเป็นดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 นะครับไพ่เซตแรกจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่ามีเรื่องปวดหัวเข้ามาให้คุณนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ มีปัญหากับทางญาติๆนะครับหรือว่าคนในบ้านนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับคุณต้องการทำอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าคนในคนญาติของคุณหรือคนในบ้านของคุณเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะครับมันเลยเกิดมีการทะเลาะกันหรือบางคนอาจจะมาในลักษณะของถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็จะมีปัญหากับลูกจ้างนะครับลูกจ้างภายในใต้การปกครองของคุณอาจจะสร้างเรื่องปวดหัวขึ้นมาให้คุณนะครับในเดือนนี้นะ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันภาพรวมอ่ะมันอาจจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่าขอโทษที อาจจะมีเรื่องของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับแต่ภาพรวมของคุณที่เห็นในเวลานี้ค่อนข้างดีนะครับ ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีธนูนั้นนะครับจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะมีงานอดิเรกใหม่บางคนอาจจะมี ไอเดียหรือว่า สิ่งต่างๆที่อยากจะเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อาจจะนำไปสู่การสร้าง รายได้ให้กับคุณในอนาคตได้ด้วยนะครับในเดือนนี้ขอแนะนำว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าปัญหาที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่ในเรื่องของญาติๆเนี่ยหรือว่าคนที่ไปอยู่ภายใต้การปกครองของคุณเนี่ยนะครับมัน มันหนักหนาสาหัสหรือว่ามันทำให้คุณปวดหัวนะครับคุณควรจะต้องหาเวลาไปบริจาคเงินนะครับหรือว่าหาเวลาไปบริจาคสิ่งของนะครับให้กับงานการกุศลให้กับวัดหรือว่าให้กับโบสถ์หรือให้กับมูลนิธิอะไรก็ได้นะครับเป็นการแก้เคล็ดนะครับที่จะช่วยให้ตัวคุณเนี่ยนะฮะมีเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่ามี ใครหรือว่าอะไรก็ตามที่สามารถที่จะช่วยคุณได้เนี่ยเข้ามาหนุนดวงคุณได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันเป็นความหนักใจที่เกิดขึ้นอยู่ในใจของคุณนะครับแต่ถ้าคุณปล่อยมันก็จะสบายดังนั้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคุณอาจจะเพิกเฉยใส่มันหรือว่าแค่คิดว่ามันคือเรื่องหนึ่งที่คุณต้องจัดการแก้ไข แล้วก็แก้ไขมันไปตาม หลักเหตุผลไม่ใช้อารมณ์เข้าไปจับกับมันนะครับมันก็จะไม่เกิดความทุกข์ขึ้นหรือว่ามันก็จะทำให้คุณมีความสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีธนูบางท่านนะครับถ้าใครมีอะไรที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับยังลังเลที่จะทำหรือว่ายังลังเลที่จะเลือกทางเลือกนะครับในเดือนนี้นะมันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามามากขึ้นในเกี่ยวกับทางเลือกที่คุณจะต้องเลือกนะครับแล้วก็ คุณจะเริ่มมองเห็นความชัดเจนขึ้นละว่าเส้นทางไหนคือสิ่งที่คุณอยากจะได้อันไหนคือสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณก็จะมีความชัดเจนในการเลือกสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับแล้วก็บางท่านนะ ต้องระวังในเรื่องของเงินทองนิดนึงนะครับอาจจะต้องหมุนเงิน พอสมควรเลยนะคือคุณอาจจะเป็นคนที่หมุนเงินเก่งนะครับแต่ในเดือนนี้อาจจะตึงมือสักหน่อยหนึ่งต้องระวังด้วยนะครับเรื่องของการใช้เงินนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่าในเรื่องของการความคิดของคุณนะครับเนื่องจากเดือนนี้มีหลายอย่างนะอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ ครอบครัวปัญหาครอบครัวหรือว่าลูกน้องใช่ไหมครับเรื่องที่2คือเรื่องของการหมุนเงินที่ตรึงมือนะครับมันอาจจะเป็นปัญหาหนักอกหนักใจให้กับชาวราศีธนูได้ในเดือนนี้นะครับ แต่สิ่งที่ดีมากๆเลยเดือนนี้เลยถึงแม้ว่าคุณอาจจะ เรียกว่า ไม่คือเหมือนจะมีเรื่องให้เข้ามาปวดหัวหรือให้เครียดนะครับแต่ถ้าใครที่มีความรักมีแฟนอยู่แล้วนะครับความรักความห่วงใยที่แฟนคุณมอบให้มันจะช่วยเยียวยาจิตใจคุณได้นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับหรือยังไม่มีคู่เนี่ยนะมันก็จะเจอเรียกว่าเหตุการณ์มุ้งมิ้งนะครับหรือว่ามีคนเข้ามาทำให้คุณประทับใจเข้ามาทำให้ใจคุณกระชุ่มกระชวยทำให้คุณรู้สึกดีเข้ามานะครับเป็นเหมือนกับยาใจที่ช่วยให้คุณนะพอจะผ่านความเครียดที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ไปได้บ้างนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะฮะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณสามารถที่จะผ่านมันไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณเองและด้วยความสามารถของคุณเองนะครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเหมือนกับไม่ได้สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองนะก็จะมีคนมาคอยชี้แนะคนมาคอยบอกคอยวิช่วยเหลือให้นั่นเองนะครับเรียกว่ามีปัญหาเข้ามาแต่ก็มีกำลังใจมีความสามารถและหรือมีแรงหนุนที่ทำให้คุณผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะครับใบสุดท้ายเป็น Four of Wands นะนั่นแปลว่าในเดือนนี้นะครับเรียกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยสุดท้ายแล้วมันจะจบลงแบบ happy ending นะครับแล้วก็ในช่วงของกลางเดือนจนถึงปลายเดือนสถานการณ์มันจะค่อยๆคลี่คลายลงนะครับบางท่านอาจจะมีลักษณะของงานมงคลเกิดขึ้นด้วยนะครับในเดือนนี้นะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าในเรื่องของการงานการเงินของชาวราศีธนูนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะมีไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะครับเพิ่มเติมเรามาดูกันนะครับ ก็ ตรงกับไพ่ชุดแรกเมื่อกี้นะครับ คือมันจะเกิดสถานการณ์ Tower Moment ขึ้นนะครับคือที่ผ่านมาคุณอาจจะ คือเรียกว่าช่วงเวลาหลายๆช่วงหลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกคนน่ะมีความสามัคคีมีความช่วยเหลือคุณกันเป็นอย่างดีและคุณก็มีความสุขนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเหมือนช่วงเวลาที่เป็น Tower Moment ของคุณนะครับก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการขัดแย้งมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรต่างๆนะครับแต่คิดว่าไม่น่ากังวลมากนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือสถานการณ์ที่เหมือนกับเป็นการสิ้นสุดสถานะหนึ่งแล้วก็ไปเริ่มสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับการ Tower Moment เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบชั่วคราวและฉับพลันทันใดแล้วก็จะจบลงอย่างรวดเร็วแล้วก็จะนำไปสู่สิ่งใหม่นั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้นะครับมันอาจจะเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของดวงของคุณนะครับที่จะเปลี่ยนผ่านจากการงานเรื่องของการงานการเงินนะครับมีการเปลี่ยนผ่านจากเลเวลหนึ่งไปสู่อีกเลเวลหนึ่งซึ่งดีขึ้นนะครับอันนี้แหละนะมันก็เลยมีเหมือนกับเป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบเกิดขึ้นมาให้คุณมีความเครียดมีความลำบากใจเล็กน้อยก่อนที่มันจะมีการปรับเลเวลไปจะมีการปรับเปลี่ยนไปนะครับแต่เมื่อผ่านจบไปแล้วนะในเดือนนี้ไปแล้วนะทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะ ที่เป็นคนโสดและยังไม่มีใครนะครับจะเป็นยังไงบ้างในเดือนนี้นะ สำหรับในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่า ก็ยังไม่ใช่เดือนที่เหมาะแก่การที่คุณจะมีใครสักคนเข้ามานะครับคือต้องบอกว่าสถานการณ์ของคุณในเวลานี้ชาวราศีธนูหลายๆท่านนะครับที่เป็นโสดอยู่ในเวลานี้อาจจะเกิดการเหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ในอดีตมีการเลิกกันแล้วก็ ทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเจอมือที่3นะครับเลยทำให้ความรักของคุณนั้นจบลงบางคนอาจจะจบไม่สวยนะครับแต่บางคนอาจจะโชคดีหน่อยนะครับที่สามารถเคลียร์กันได้แล้วก็จบความสัมพันธ์นั้นไปนะครับ ในช่วงเวลานี้นะเป็นช่วงเวลาที่พอชาวธนูมีความโสดเข้ามานะครับก็ระวังในเรื่องของการที่คุณนะจะไปหลงมัวเมาอยู่ในวัตถุนะครับบางคนอาจจะไปเที่ยว แหล่งบันเทิงอะไรต่างๆเพื่อทำให้รู้สึกดีขึ้นหรือมีความสุขมากขึ้นนะครับระวังนะระวังไปติดกับการเที่ยวอบายมุขทั้งหลายแล้วทำให้คุณเนี่ยหลงระเริงไปกับแสงสีนะครับเรื่องนี้ต้องระวังให้มากนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะถ้าคุณไม่ได้หลงไปทางนั้นนะครับเดือนนี้อยู่นิ่งไปก่อนนะฮะแล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะครับคุณอาจจะรู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวนะฮะแต่มันก็เป็นแค่ช่วงเวลาชั่วคราวนะครับเมื่อพ้นช่วงเวลานี้ไปแล้วนะทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคนโสดที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคนโสดที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับอันนี้ไพ่ออกมาดีนะต้องบอกเลยว่ายินดีด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งส่วนหนึ่งมันเกิดมาจากการเปลี่ยนมุมมองของคุณเองนะครับเลยทำให้การที่คุณปฏิบัติกับคนที่คุณดีลอยู่ในเวลานี้มันมีการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นตรงใจเขามากขึ้นนะครับมันเลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่มีความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับบางท่านนะอาจจะมีการเหมือนกับประกาศออกสื่อนะครับให้เห็นเลยว่าแสดงความชัดเจนไปเลยว่าฉันชอบคนนี้ฉันชอบคุณหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็เลยเป็นการที่เหมือนกับเขาเห็นความจริงใจของคุณแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่า นี่แหละคือสิ่งที่เขารอคอยนะครับมีโอกาสที่จะได้ตกลงเป็นแฟนกันนะครับแล้วก็ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังนะครับคือระวังในเรื่องของการประกาศหรือการใช้คำพูดของคุณนี่แหละนะดูไว้ดีนะครับว่าเขาไม่ชอบคำพูดแบบไหนก็อย่าไปพูดแบบนั้นออกไปนะครับระวังด้วยนะฮะ แต่ว่าผมดูแล้วนะมีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้ลงเอยด้วยกันในเดือนนี้แน่นอนนะครับยินดีด้วยนะฮะสำหรับคนที่มีคู่นะครับราศีธนูที่มีคู่ในเดือนนี้เป็นไงบ้างนะครับ สำหรับคนที่มีคู่นะครับเรียกว่าคุณทั้งคู่ ผ่านอะไรด้วยกันมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เหมือนกับมันเป็นคือคุณผ่านสิ่งเหล่านั้นมาแล้วมันสอนให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ดีขึ้นนะครับมีการเติบโตมากขึ้นนะ แม้ในเวลานี้นะครับคุณทั้งคู่อาจจะเหมือนกับถ้าใครที่ยังไม่แต่งงานกันอาจจะติดปัญหาในเรื่องของเงินและทำให้เรายังไม่สามารถแต่งงานกันได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลานี้แหละเดี๋ยวผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะครับทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นรวมถึงนะมันมีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่าคุณน่ะเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่า งอนแง่นหรือไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับการตัดสินใจนี้นะบางคนอาจจะไปเจอกันในลักษณะที่แบบว่าขอห่างกันไปสักพักหนึ่งก่อนหรือว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัดสินใจเลยว่าจะอยู่หรือไปอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เนี้ยไม่ใช่ทุกคนนะต้องบอกก่อนนะครับแต่สำหรับคนที่รักกันดีนะครับคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคู่ของคุณไปหลังจากนี้นะคืออาจจะเหมือนกับต้องทำอะไรบางอย่างร่วมกันหรือมีการตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับเหตุการณ์อะไรบางอย่างร่วมกันนะครับแล้วลุยไปด้วยกันนะและใบสุดท้าย ของคุณออกมาเป็น The World นะผมบอกได้เลยนะว่าไม่ว่าคุณทั้งคู่จะเลือกอะไรนะครับผลสุดท้ายที่จะออกมาตอบรับจะดีมากๆนะครับแล้วมันจะเป็นเหมือนกับจุดสิ้นสุดการรอคอยในสิ่งนี้ที่คุณทั้งคู่รอมานานแสนนานนะครับคุณจะได้รับผลที่ดีได้รับคำตอบที่ดีนั่นเองนะครับถ้าบางคนที่แบบรอคอยการที่จะลงเอยแบบถูกต้องหรือแต่งงานหรืออะไรต่างๆนะครับในเดือนนี้จะได้รับผลตอบบทสรุปที่ดีแล้วก็ตรงใจของคุณหรือการเป็นการลงเอยที่ happy ending นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณนับถือเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณและก็จักรวาลนะครับมีอะไรอยากจะบอกชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้บ้างนะครับ ใบแรกนะ Slow and steady win the race นะครับ Nothing is yet set in stone และใบที่3นะครับ Recovery โอเคก็ อันนี้นะฮะแบ่งออกเป็น2เรื่องใหญ่ๆนะครับอย่างแรกคือในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องส่วนตัวของคุณนะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่ามันคืออะไรนะฮะ ค่อยๆจัดการมันไปทีละเปลาะนะครับอย่าไปเร่งรีบนะครับใช้เวลาเท่าที่ใช้ได้แล้วก็ใช้เวลาและใช้ทุกอย่างให้มันเรียกว่ามีสติอย่างแล้วก็มีสติในการจัดการแล้วก็ใช้มันให้อย่างคุ้มค่านะครับในเรื่องของเวลาไม่จำเป็นต้องเร่งนะครับ หาข้อมูลให้เยอะช่วยกันในการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีนะครับการเร่งไม่ช่วยอะไรนะในเวลานี้นะครับแล้วก็ถ้า ใครที่เจอปัญหาหาทางออกไม่ได้นะครับอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะ คือไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณที่มีคู่แล้วเกิดมีปัญหาแล้วยังไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับในช่วงเวลานี้ยังไม่มี อะไรที่ออกมาที่ชัดเจนนะครับก็ขอให้แก้สถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ สำหรับบางคนที่ เรียกว่าเหมือนกับ ความสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วมีความสัมพันธ์มีปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในเดือนนี้ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะ โอเค ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 นะครับขอให้เดือนนี้นะครับการงานการเงินของคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้ความรักของคุณนะมีแต่ประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับแล้วเดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ